สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอาการของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของผมกันนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนี้ผมก็ใช้มาแล้วประมาณ 5-6 ปี ซื้อมานานแล้ว และหลังๆนี้ก็เริ่มมีอาการแปลกๆครับ คืออยู่ดีๆคอมพิวเตอร์ก็ดับเอง ผมก็ใช้วิธีการ ซื้อซิลิโคนมาเปลี่ยนให้กับ CPU และ VGA อาการก็ดีขึ้นครับ แล้วก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆอีกหลายเดือนประมาณ 4-5 เดือน แล้วมาช่วงหลังๆนี้ก็เริ่มมีอาการอีกแล้ว อยู่ดีๆคอมก็ค้างแล้วก็ดับเอง ผมก็เปลี่ยนซิลิโคนอีก อาการก็ดีขึ้นมานิดนึง แล้วก็เป็นอีก หลังๆนี้คีย์บอร์ดที่ผมซื้อมาต่อเพิ่มนั้น ก็เริ่มที่จะกดไม่ลง คือกดแล้วตัวอักษรไม่ขึ้น หรือกดแล้วตัวอักษรขึ้นแบบเยอะมาก กดแค่ครั้งเดียวก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก และคอมก็มีอาการติดๆดับๆค้างบ้าง คำสั่งต่างๆขึ้นมาเองบ้างโดยที่ไม่ได้กด ผมซื้อคีย์บอร์ดมาเปลี่ยนแล้ว อันนึงก็แล้ว 2 อันก็แล้ว อาการคอมพิวเตอร์ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่เมื่อกี้นี้มันมีคำสั่งหนึ่งขึ้นมาคือคำสั่งปรับระดับความดังของเสียง อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็ลดระดับเสียงลงมาจนถึงศูนย์ ผมก็เลยใช้เมาส์ลากขีดของระดับเสียงให้เพิ่มขึ้น เมื่อปล่อยเมาส์ระดับเสียงก็ลากลงมาเองอีก เมื่อทำไปแบบนี้ผมก็เลยสงสัยว่าหรือว่าจะเป็นเพราะคีย์บอร์ด อาจจะเป็นเพราะคีย์บอร์ดที่เสียบเพิ่มเข้ามา และด้วยความเก่าของโน้ตบุ๊กจึงทำให้คีย์บอร์ดรวน เมื่อคีย์บอร์ดรวนโน้ตบุ๊กก็รวนไปด้วย ผมก็เลยถอดคีย์บอร์ดที่ต่อพ่วงออก ปรากฏว่าอาการของคอมพิวเตอร์ก็กลับมาเป็นปกติครับ สามารถเล่นคอมได้โดยที่ไม่ดับ แม้จะยังมีอาการค้างบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังสามารถเล่นได้ครับ สรุปก็คือโน้ตบุ๊กนั่นเก่าแล้ว ควรที่จะเปลี่ยนเป็นโน้ตบุ๊กใหม่ แต่ตอนนี้ก็ต้องใช้ไปก่อนครับ จากที่ได้ลองแก้ปัญหามา สรุปได้ว่านอกจากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราจะเสื่อมสภาพแล้ว การซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เช่นคีย์บอร์ดที่มีหน้าที่ในการจ่ายคำสั่งโดยตรง มาเสียบเพิ่มกับโน้ตบุ๊กที่เสื่อมสภาพ ก็อาจจะมีอาการดังที่เกิดขึ้นนี้ได้ครับ ดังนั้นผมจึงได้ทำคลิปลงมาเพื่อมาบอกกล่าวเพื่อนๆให้ทราบกันครับว่า ถ้าเกิดอาการแบบเดียวกันนี้ ถ้าอยากจะใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ต่อไป ก็ไม่ควรที่จะเสียบคีย์บอร์ดเพิ่ม เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้งานโน้ตบุ๊กและคอมพิวเตอร์ของเราต่อไปได้อีกระยะหนึ่งแล้วครับ ช่วงนี้เราก็ต้องเก็บเงินเพื่อซื้อคอมพิวเตอร์กันใหม่แล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ